สวัสดีครับ คลิปวิดีโอชุดนี้ น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จาก YouTube ช่องขุนเขา ในหัวข้อที่ชื่อว่า KRISIS Crisis หรือแปลว่าวิกฤตนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินนะครับ ความคิดเป็นจุดกำหนดชีวิตได้ เช่น คิดที่จะมีสุขภาพที่ดี คิดที่จะมีครอบครัวที่ดี คิดที่จะมีทรัพย์สินที่มั่งคั่ง คิดที่จะเผื่อแผ่ประโยชน์ให้แก่ส่วนรวม คิดที่จะพัฒนาตัวเองและส่งต่อให้ผู้อื่น สิ่งสำคัญสำหรับผมครับ คือคิดดีทำดีนะครับ อยากให้เชิญชมวิดีโอชุดนี้ครับ กับคำว่าทางเลือกครับ เชิญครับ
ครับแปลว่าการตัดสินใจและการเลือกจริงๆแล้วเราเนี่ยแค่เผชิญกับการต้องตัดสินใจเท่านั้นเองครับเราไม่ได้เผชิญกันอย่างอื่นและอีกการตัดสินใจและการเลือกของคุณนี่แหละจะเป็นตัวกำหนดว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไงในวิกฤตแสนเศร้าหมองมีโอกาสทองซ่อนอยู่เสมอคุณจะใช้โอกาสนี้ทำอะไรคุณรู้ไหมว่าผมไม่ได้เขียนหนังสือเร็วขนาดนี้มาเป็น 3-4 ปีแล้วฮะนี่คือช่วงเวลาที่ผมเขียนหนังสือได้มากที่สุดเร็วที่สุดมีสมาธิที่สุดดีที่สุดคุณตัดสินใจที่จะทำอะไรครับคุณตัดสินใจที่จะนอนซึมเศร้าอยู่บ้านกลด่ารัฐบาลและโลกนี้และเครียดหรือคุณจะตัดสินใจที่จะใช้เวลาเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีในการพิจารณาว่าเราจะเอายังไงกับชีวิตดีหลังจากที่วิกฤตนี้ผ่านพ้นไปเราจะใช้โอกาสนี้ยังไงในการสร้างสิ่งที่ดีให้กับตัวเองแล้วช่วงนี้คุณจะใช้เวลาแค่ตุนแค่อาหารหรือคุณจะตุนปัญญาตุนความรู้ตุนทักษะตุนความสามารถธนูเนี่ยถ้าเราจะยิงไปไกลเนี่ยเราต้องดึงมาข้างหลังเยอะถูกไหมครับคุณจะยิงธนูแล้วคุณยิงแค่เนี่ยปิ้วปิ้วปิ้วมันก็ไม่ไปไหนมันก็ตกข้างหน้านะครับเหมือนแบบคนไม่มีแรงแล้วฉี่ไม่ออกมันก็ตกปึ๊กอยู่แค่นี้โอเคไหมครับแต่ถ้าคุณอยากจะยิงธนูไปให้ไกลเนี่ยคุณต้องดึงไปข้างหลังเยอะๆดึงฟับอย่างเงี้ยนะครับแล้วพอปล่อยฟึบมันก็ไปได้ไกลเพราะฉะนั้นยิ่งอีวิกฤตหรืออะไรเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยต้องย่อลงต่ำเท่าไหร่ต้องโดนดึงไปข้างหลังเท่าไหร่เนี่ยพอมันถูกปล่อยปุ๊บคุณจะฟู่พุ่งไปข้างหน้าแบบไกลมากหรือไม่เมื่อคุณได้มีโอกาสกระโดดหลังจากที่มันจบปุ๊บเนี่ยมันจะฟุ่มโดดได้สูงมากกว่าคนอื่นนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้โอกาสนี้ในการทำสิ่งที่ดีนะครับคุณก็จะย่อต่ำแล้วเขาที่ต่ำแล้วตกแล้วตายไปเลยหรือไม่ธนูเนี่ยดึงดึงดึงก็ขาดนะครับหรือไม่ดึงก็ไปข้างหลังเรื่อยๆแล้วก็ไม่พุ่งไปข้างหน้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตครับคือความสุขหรือเปล่าคืออำนาจคือชื่อเสียงสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตสำหรับผมนะครับคือ ทางเลือกครับ หลายคนบอกว่าอยากรวย คุณรู้ไหมครับว่าคุณอยากรวยเพราะอะไร คุณอยากรวยเพราะความรวยมันให้ทางเลือกกับคุณ ความรวยทำให้คุณสามารถเลือกโรงพยาบาลที่ไปเข้าได้ เลือกไปเที่ยวประเทศต่างๆ ได้ เลือกมีรถคันโน้นคันนี้ได้ เลือกมีบ้านหลังโน้นหลังนี้ได้ ถ้าผมบอกว่าคุณรวยไปเลยหมื่นล้าน แต่คุณไม่มีทางเลือกอะไรเลย คุณติดคุกอยู่เงี้ย แต่ในบัญชีคุณมีหมื่นล้านคุณเอาไหมฮะ ไม่เอา เอาไปทำบ้าอะไรนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่เราต้องการจริงๆ มันไม่ใช่เงิน มันคือทางเลือก เราต้องการเงินเพื่อมาเพิ่มทางเลือก ถ้าสมมุติตรงกันข้ามนะครับ ถ้างั้นผมให้คุณมีเงิน0 บาทในบัญชี แต่คุณเลือกอะไรก็ได้ในชีวิตนี้ นั่นแหละคือสวรรค์แท้ๆเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตที่เราต้องการลึกๆแล้ว จริง ๆ ก็คือทางเลือก ทำไมเราถึงบอกว่าความสุขคือสิ่งที่เราต้องการมากที่สุด เพราะว่าทางเลือกนำมาซึ่งความสุข ทางเลือกมีอยู่เสมอในทุกวินาทีที่เรามีชีวิตอยู่ เพียงแต่เราต้องสร้างมันขึ้นมาเท่านั้นเอง สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตจึงเป็นการสร้างทางเลือกให้ตัวเอง ในยามวิกฤตและในยามที่ไม่วิกฤต หลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าจริงๆ แล้วทางเลือกที่ดีที่สุดคือทางเลือกที่มาจากภายในครับ ตัดสินใจได้ว่าจะรู้สึกอย่างไร นี่คือทางเลือกที่ยิ่งใหญ่สำคัญ งดงาม มีคุณค่าทรงพลังที่สุดในชีวิตของมนุษย์ทุกคน มีสิ่งมากมายที่จะเกิดขึ้นกับเราแล้ว แต่ถ้าเราฝึกสติและปัญญาอยู่เสมอ เราจะเลือกได้ว่าเราจะเครียดหรือไม่เครียด ทุกข์หรือไม่ทุกข์ เจ็บหรือไม่เจ็บ ซึมเศร้าหรือไม่ซึมเศร้า สร้างพลังสร้างสรรค์สิ่งที่ดี หรือจมอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะทางเลือกนั้นอยู่ภายในของเรา และสิ่งนี้แหละครับก็คือปลายทางหรือสิ่งสำคัญจุดสุดท้ายของการฝึกจิตและพัฒนาจิตทุกประเภทบนโลกใบนี้ ก็คือไปถึงจุดที่เลือกได้ว่าจะรู้สึกยังไง เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าคนที่ไปถึงจุดสูงสุดของชีวิตแล้วเนี่ยเจอทุกอย่างเหมือนที่เราเจอแล้วนะครับอกหักรักคุดตุ๊ดเมินวิกฤตบ้านเป็นหนี้โลกถล่มเจอคนด่าเจอคนว่าเป็นโรคนู้นโรคนี้มากมาย แต่เขาฝึกตัวเองจนเลือกได้ ฉันจะมีความสุข ฉันจะมองโลกแบบนี้ฉันจะแก้ปัญหา ฉันจะไม่จม ฉันจะไม่ทุกข์ ฉันจะเป็นผู้สร้างสรรค์ ฉันจะเป็นผู้ทรงพลัง ฉันจะสร้างสิ่งนี้ ฉันจะเลือกได้เพราะฝึกจิตมาดีพอแล้ว ส่วนตัวเลือกทางความคิดจะมาจากปัญญาครับ เจอวิกฤตปุ๊บจะคิดยังไงได้บ้าง ในขณะที่พอมีข่าว พอมีคนบ้าบอคอแตกเกิดขึ้น สติจะรู้สึกได้แบบนี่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 อ่ะเลือก ปัญญาคิดได้แบบนี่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 อ่ะเลือกนะครับ และนี่แหละครับก็คือจุดสูงสุดของชีวิตคนคนหนึ่งที่การเดินทางภายในจะพาเราไปได้ และวันหนึ่งเราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะต้องการสิ่งนี้นี่นี่นี่แล้วเราจะเอาแบบไหน เริ่มจากภายใน เริ่มจากตอนนี้วินาทีนี้ที่เรายังมีลมหายใจเข้าออกอยู่นั่นเอง ขอให้ทุกคนไม่ใช่แค่ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ เดี๋ยวเราจะผ่านมันไปได้ แต่ให้ทุกคนใช้วิกฤตให้เป็นประโยชน์ หาโอกาสทองที่ซ่อนอยู่ในความเศร้าหมองที่ทุกคนนึกว่ามันเป็น และสามารถที่จะสร้างทางเลือกให้ตัวเองได้ ตั้งแต่วันนี้และตลอดไป นี่คือข้อคิดจากคุณเขาขอให้ทุกคนมีชีวิตที่สุขสงบและทรงพลัง